สวัสดีชาววันอาทิตย์ค่ะ แม่หมอขอสวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ แล้วขอฝากคำอวยพรจากใจแม่หมอค่ะ ขอให้ทุกวันตลอด 365 วัน จากนี้ไปถึงสิ้นปี จงมีความสุขกายสุขใจ จากการทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และกับผู้อื่น และทำสิ่งดีๆกับโลกใบนี้ ที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ฟังคำทำนายดวงสำหรับคนวันอาทิตย์เลยค่ะ ปีนี้คนเกิดวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 19 นะคะ The Sun พระอาทิตย์รุ่งอรุณสาดแสงค่ะ บอกถึงพลังแห่งชีวิตค่ะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุด สำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ค่ะ คุณจะพบสิ่งดีๆ ความสำเร็จ ชื่อเสียง เกียรติยศ และความร่ำรวยค่ะ ความรักครอบครัวก็มีความสุขสมหวัง ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ ตลอดสัปดาห์ตามหน้าไพ่ บอกว่าร่างกายคุณแข็งแรงดีค่ะ ถ้าคุณเจ็บป่วยก็แค่เล็กๆน้อยๆค่ะ คนที่เจ็บป่วยมาก็ถึงเวลาหายขาดค่ะ กลับมาเป็นปกติ จะมีให้ระวังบ้างก็เรื่องสายตานะคะ ถ้าคุณใช้สายตามากก็พักสายตา เมื่อรู้สึกเมื่อยล้านะคะ ก็พักเข้าบ้าง ก็จะช่วยได้ค่ะ ส่วนการงานคนวันอาทิตย์ โดยภาพรวมเป็นช่วงเจริญก้าวหน้าด้านธุรกิจการงานค่ะ คนทำมาค้าขายก็ถึงจุดรุ่งเรือง คนทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งค่ะ ส่วนการเงินคนวันอาทิตย์ตลอดสัปดาห์นี้ การเงินคนวันอาทิตย์อยู่ในช่วงดีมากๆค่ะ เรียกว่าเฟื่องฟู คุณมีความสำเร็จ การรับการจ่ายไม่มีติดขัดค่ะ ในบางคนอาจมีโชคลาภได้ของขวัญ ของฝากของมีราคา ได้โบนัสหรือได้ทรัพย์สินแบบไม่คาดคิดนะคะ ส่วนความรักคนวันอาทิตย์ คนโสด คนไม้คุณมีโอกาสได้พบคนดีค่ะ มีพร้อมทุกอย่าง เจอเนื้อคู่แท้ที่ดีค่ะ แล้วก็สมหวังในความรัก คนที่คุยกันมานาน ก็ถึงเวลาลงเอยแล้วนะคะ แล้วก็ชัดเจนในความรัก ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ครอบครัวมีความสุข มีข่าวดี คุณจะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม มีบุตรที่ดีมาเกิด หรือมีสิ่งดีๆในครอบครัวเกิดขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องแม่หมอ ช่องเจริญรัตน์ดาวอาทิตย์ ตลอดปีนี้ด้วยนะคะ แม่หมอก็จะมาบอกดวงทุกๆคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ